มีหน้าที่ส่งครับ
ไม่ต้องมาถังในบ้านเลยนะเอาออกไปเลย
ป้าเป็นคนให้เปิดประตูให้ผมเข้ามาส่งเองนะครับ
มึงอย่าหัวหมอนะ มึงถ่ายรูปแล้วมึงไปเลย
ผมต้องถ่ายอยู่แล้วป้าโวยวายผมจะให้ผมมารับผิดชอบได้ยังไง
ตรงปก
ผมคนส่งป้า
มันไม่ตรง
ผมไม่ใช่คนขายป้า
มึงออกไปเลยนะ
มาชี้หน้าโอ้โห
นะ
ไม่ได้หรอกอย่างนี้ครับดูเอาครับ
ของอะไรไม่ตรงปกนะคืนไปเลย
เอา ไม่ตรงผมคนส่ง
เนี่ยมึงเอาคืนไปกูไม่เอากูไม่เอา กูไม่เอา
ไม่เอาป้าก็ทิ้งเลยครับนี่ใครถังขยะมีครับ
กูไม่เอา กูไม่เอามึงเอาคืนไปเลยเอาคืนไปชิบหายส่งเหี้ยอะไรมาแล้วไม่รับผิดชอบเลย
อ้าว
เอาคืนไป เอาคืนไป
เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยปอนดูดิ
นี่นี่ไอ้ชิบหายส่งเหี้ยอะไรมาให้กู
ป้าก็ทิ้งไปเลยครับ ทิ้งไปเลยครับป้า
แล้วมึงก็ไม่รับผิดชอบไอ้เหี้ยแล้วมึงอย่า
อ้าวเอาป้ามาด่าผมได้ไงอ่ะ
กูจะด่ามึงทำไม
ผมคนขายป้าเหรอ
แล้วมึงมาส่งได้ไงให้มึงให้คนขายอ่ะ
อ้าว
เหี้ย
ปอนมาอธิบายหน่อยเด้ เขาบอกกูมาส่งเขาได้ไงเพราะกูไม่ใช่คนขาย
เล่นกองกันอย่างนี้
โอ้ยตายแล้วครับ
ไปเลย มึงเอาไปเลยกูไม่เอาแล้วเงินไป
ผมก็ไม่เอาครับป้าผมไม่ใช่ของของผมครับ
มึงเอาไปเลยก็มึงคนเอามาส่งมึงก็
อ้าว ผมเอามาส่งผมไม่ใช่คนขายป้าครับ
ทำไมแล้วมึงเอามาส่งได้ไงไม่ใช่คนขาย
อ้าวผมเป็นพนักงานส่งครับ
เนี่ยมึงหัวกันเนี่ยบริษัท
โอ้โหดูดิครับ
โอ้
ตายแล้วครับป้า
ถ่ายรูปมา
ถ่ายครับป้าได้เป็นหลักฐานไงครับ
เหี้ย
ว่าป้าทำอย่างนี้
จะทำอย่างนี้ดิ
ใช่ครับ
ไม่โมโหนะ
อ้าว
ไม่โมโห
แล้วป้าจะมาโมโหใส่ผมได้ยังไงล่ะครับ
โมโหแต่มึงไม่ได้
อ้าวทำไมแล้วได้ยังไงล่ะครับ
แหมไอ้เหี้ยทำมาเป็นแหมหัวหมอมาถ่ายรูป
อ้าว
มาเนี่ยมาถ่ายไอ้เหี้ย
อีผา ไม่รู้จะพูดยังไงครับ
ไม่ต้องพูดเอาไปเลยเอาคืนไปเลย
ไม่ไหวไม่ไหว
เหี้ยเหี้ยอะไรไม่รู้
เอ้าผมคนส่งป้าก็บอกให้ป้าต้องติดต่อแม่ค้าเองครับ
ติดต่อไม่ได้ไม่ต้องติดต่อมันก็ติดต่อ
อ้าวแล้วป้าจะมาด่าผมได้ไงล่ะครับ
เอากูด่าด่ะจะด่ามึงจะทำไม
อ้าว อย่างนี้ก็ไม่ถูกนะครับป้าอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะครับ โอ้โห ถูก งงเลย